สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมีนาคมก็ พวกเราขอพระเจ้าอวยพรให้เรามีความสุข และใช้เวลาในช่วงปลายสัปดาห์นี้กับครอบครัว นะ ขอพระคุณความรักของพระเจ้านั้นปกป้องพวกเราไว้จากโรคภัยนะ พระธรรมที่มาถึงพวกเราวันนี้ ในยากอบบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบสองนะบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบสอง ซึ่งก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่บทที่หนึ่งยากอบก็พูดถึงเรื่องของการดำเนินชีวิตคริสเตียน ที่ใน รูปเชิงปฏิบัติที่เป็นจริง เพราะฉะนั้นเป็นพระธรรมที่ เอ่อเป็นประโยชน์มากที่ต่อพวกเราที่เป็นคริสเตียนที่เราน่าศึกษาวันนี้ผมตั้งหัวข้อไว้ว่าคริสเตียนกับการพูดใส่ร้ายและตัดสินพี่น้อง นะครับคำว่าพูดใส่ร้ายในที่นี้หมายถึงการพูดลับหลัง พี่น้องของพวกเราที่เป็นความเท็จ นะหรือเอาความทำไมครับความไม่ดีของพี่น้องนั้นนะมาพูด นะครับข้างหลังสองนะครับการตัดสินหมายถึงอะไรหมายถึงการกล่าวโทษ นะครับพี่น้องโดยใช้ธรรมบัญญัติ นะมาเป็นตัวมาตรฐาน เหตุผลนะครับสองอย่างในตอนนี้ที่ยากอบบอกพวกเราว่าเราไม่ควรที่จะกระทำ ประการที่หนึ่งครับพระคัมภีร์กล่าวห้าม นะครับว่าอย่าใส่ร้ายและตัดสิน นะพี่น้องของพวกเราอยู่ในข้อที่สิบเอ็ดในข้อที่สิบเอ็ดบอกพี่น้องทั้งหลายอย่าใส่ร้ายซึ่งกันและกันผู้ใดที่ใส่ร้ายพี่น้องก็ตัดสินพี่น้องของตนผู้นั้นก็กล่าวร้ายต่อธรรมบัญญัติและตัดสินธรรมบัญญัติแต่ถ้าท่านตัดสินธรรมบัญญัติท่านก็ไม่ใช่เป็นผู้ประพฤติตามธรรมบัญญัติแต่เป็นผู้ตัดสิน ผู้กันตามบริบทพระคัมภีร์พูดชัดเจนคำว่าอย่าอย่าหมายถึงทำไมครับเป็นข้อห้ามที่เราไม่ควรที่จะกระทำแล้วเหตุผลที่ยากอบพูดบรรยายทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเรา นะครับผมใช้คำว่าไม่ใช่เป็นผู้ที่เป็นหน้าที่ของเราเราหน้าที่คือ ที่จะประพฤติตามบัญญัตินั้น นะครับ เราไม่ได้ถูกกำหนดหรือตั้งให้เป็นผู้พิพากษามาใช้คำว่าผู้พิพากษาถ้าเราทำเช่นนั้นเท่ากับเรายกตัวของเราเอง แต่คำถามอยู่ที่ว่า ถ้าพี่น้องในโบสถ์นะครับได้กระทำความผิดบาป เราก็จะปล่อยเรื่องนี้ให้ผ่านไปเลยหรือเปล่า ผมก็คงตอบว่าไม่ใช่แน่นอน ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าในท่ามกลาง นะพี่น้องของพวกเราในคริสตจักรคนหนึ่งคนใดได้กระทำความผิดบาปบางอย่างบางเรื่อง และมีส่งผลกระทบต่อคริสตจักร นะครับ เราจะ ปฏิบัติอย่างไร นะครับ ใน พระธรรมนะครับหนึ่งโครินธ์นะครับ อยากเอ่อ เปาโลนะครับได้วางมาตรฐานนะครับให้กับพวกเรา นะ เพื่อเราจะได้ปฏิบัติถ้านะครับ เอ่อเกิดนะครับทำไมครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ เอ่อเปาโลได้พูดนะในบทที่หก หนึ่งโครินธ์ นะครับ บทที่หกนะครับ ก็ เปาโลได้พูดบอกไว้กับพวกเรา ว่าในบทที่ห้าครับขอโทษนะครับมีข่าวลือว่าในพวกท่านมีการผิดประเวณีและการผิดนั้นถึงแม้พวกต่างชาติก็ไม่มีเลย นะ และพวกท่านก็ยังพยองแทนที่จะเป็นทุกข์ร้อนท่านควรจะตัดคนนั้นที่กระทำผิดเช่นนี้ออกเสียจากพวกท่าน นะ แม้ว่าตัวข้าพเจ้าไม่อยู่กับท่านแต่ใจของข้าพเจ้าอยู่ด้วยเหมือนเสมือนว่าข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ด้วยข้าพเจ้าได้ตัดสินลงโทษคนที่ได้กระทำผิดเช่นนั้น ในพระนามพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า นะเมื่อท่านทั้งหลายประชุม กันและใจของข้าพเจ้าอยู่ร่วมด้วยพร้อมทั้งฤทธิเดชของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าพวกท่านจงมอบคนนั้นไว้กับซาตานทำลายเนื้อหนังเพื่อให้จิตวิญญาณของเขารอดได้ ในพระเยซูคริสต์เจ้า นะเปาโลพูดชัดเจนในที่นี้บอกกับพวกเราว่า ทำไมครับข้าพเจ้าได้ตัดสินลงโทษหมายความว่า ในคริสตจักรนะเป็นเหมือนครอบครัว และคริสตจักรพระเจ้ามอบหมายให้กับศิษยาภิบาล นะครับแล้วก็หรือผู้นำคณะกรรมการคริสตจักรเพราะในคริสตจักรถ้ามีการประพฤติ ความไม่ถูกต้อง ซึ่งส่งผลกระทบต่อคริสตจักรแล้ว นะครับคริสตจักรมีกฎระเบียบ นะครับที่ทำไมครับ ที่ผู้นำ นะจะต้องมีการใช้คำว่าลงวินัย ผมใช้คำว่าลงวินัยนะครับต้องเข้าใจให้ชัดเจนนะครับคริสตจักรมีระเบียบมีกฎในการที่จะลงวินัย สมาชิกในกรณีที่สมาชิกนะครับ ได้กระทำความผิดนะบาปเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจใน ใน คำสอนในตอนนี้ที่ยากอบได้พูดบอกว่าใช่ครับเราไม่ใช่เป็นหน้าที่ที่เราเอง จะตัดสิน พี่น้อง แต่นะครับ เพราะเราเองไม่ได้ถูกมอบหมาย หน้าที่นั้น นะโอเคนะ และคำว่าตัดสินในที่นี้นี่ที่พูดถึงนี่หมายถึงการกล่าวโทษ โดยใช้กฎบัญญัติว่า นะในการพิพากษา ทำตัวเหมือนผู้พิพากษานะ ประการที่สองนะครับพระคัมภีร์สอนนะครับพวกเราว่ามีผู้พิพากษาเพียงผู้เดียวนั่นก็คือพระเจ้า นะครับในข้อที่สิบสองบอกว่า มีผู้ตั้งธรรมบัญญัติและผู้พิพากษาตัดสินเพียงผู้เดียวคือพระองค์ผู้ทรงสามารถช่วยเราให้รอดและทรงสามารถทำลายเราได้แต่ท่านทั้งหลายเป็นใครเล่าท่านจึงตัดสินเพื่อนบ้านของท่าน พระเจ้าเพียงผู้เดียว ที่จะเป็นผู้ที่พิพากษา ตัดสินลงโทษ การตัดสินลงโทษนะมนุษย์ทุกคนในวันสุดท้ายโดยเฉพาะ นะครับต่อหน้าบัลลังก์ของพระเจ้าพระองค์จะเป็นผู้ที่ทำไมครับ จะเปิดเผยความลับทุกอย่างสิ่งที่พวกเราได้กระทำ และพระองค์จะตอบสนองแก่ทุกคน นะในที่นี้เราสังเกตคำว่าความรอดหรือ รอดหรือทำลายเราพระองค์มีสิทธิมีอำนาจพระองค์ทรงฤทธิ์ นะเพียงผู้เดียวเท่านั้น สรุปแล้วนะครับเปาโล <coughs> ยากอบพูดในตอนท้าย คำพูดที่พูดกับพวกเราที่ดีมากท่านเป็นผู้ใดเล่าท่านจึงตัดสินเพื่อนบ้านของท่านหรือพูด ในทำนองว่าคุณกล้าดีอย่างไร ที่จะทำตัวเป็นผู้พิพากษาแทนพระเจ้า คงไม่มีใครกล้าพูดกล้าทำแน่นอนนะครับเพราะว่าเรา ไม่ได้เป็นผู้พิพากษานะ นำไปใช้ครับสองข้อคิดที่ผมอยากให้พวกเราคิดด้วยกันหนึ่งก็คือการพูดนินทาใส่ร้าย นะครับตัดสิน นะครับ พูดลับหลังที่พูดลับหลังกันนะครับ กันและกันนั้นสมควรที่จะหยุด นะครับสมควรที่จะเลิก นะครับใน ท่ามกลางพวกเราที่ในคริสตจักรของพระเจ้า ข้อคิดประการที่สองครับเราจะสร้างวัฒนธรรมการพูดนะครับ ในวงสนทนาที่ดีได้อย่างไร ผมสังเกตเห็นเวลาเรามีการพูดคุยสนทนากัน เรามักจะพูดหลายครั้งด้วยกัน นะเราจะพูดถึงพี่น้องแล้วมักจะพูดถึงพี่น้องในด้านไม่ดีมากกว่าด้านที่ดีเพราะฉะนั้นข้อคิดอันนี้ข้อสองนี้ผมอยากจะให้ตั้งคำถามให้พวกเราช่วยกันตอบ คนละข้อหนึ่ง นะในท่ามกลางคริสตจักรของพวกเราโดยเขียนไว้ในไลน์ว่า เราจะสร้างวัฒนธรรมในวงสนทนาที่ดี ได้อย่างไร นะขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคนขอพระเจ้าได้โปรดให้เราได้เข้าใจความสอนความจริง ในพระวจนะของพระเจ้านี้นะครับในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน